สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ พี สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณครึ่งแรกของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ประจำพลังงานราศีพฤษภดาวศุกร์ดาวจันทร์พฤษภได้ หรือว่าผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะ หมอจะเช็คพลังงานให้พวกคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของพวกคุณเป็นอย่างไร เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ สองใบแรกที่ตกออกมา พฤษภนะ Six of Wands Two of Wands The Devil The Chariot และ Ace of Cups ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ หมอมองเห็นถึง ในความลังเลใจนะคะ ในความลังเลใจแล้วก็ความยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะนำพาชีวิตคุณก้าวไปข้างหน้านะคะ คุณสามารถเอาชนะมันได้ เอาง่ายๆแหละ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ที่ทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน ความสัมพันธ์ ที่มันทำให้คุณหวาดกลัว รู้สึกเหมือนว่า เออ แก้ไขอะไรบางอย่างในอารมณ์ความรู้สึกของคุณ หรือแก้ไขสถานการณ์ที่คุณลังเลสับสนว่า เออ จะเอายังไงอะไรดีสิ่งเนี้ยนะคะ ทีนี้มันมีในลักษณะว่าคุณจะได้คำตอบหรือการปิ๊งไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่าง การจะเริ่มต้นใหม่ การนำพาชีวิตจากปัญหาเก่าๆเดิมๆที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณไปข้างหน้า มันจะนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเสร็จสิ้นไปนะคะ คุณจะสามารถบางคนก็จะสามารถ move on ไปได้ บางคนก็อาจจะทำให้ชีวิตเนี่ยได้รับสิ่งใหม่อะไรนะคะ เช่น ความรักความสัมพันธ์ที่เราเคยกลัว ความรักความสัมพันธ์ที่เราลังเลใจสับสนจะไปต่อจะพอแค่นี้ คุณก็จะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สถานการณ์ที่ไม่เป็นไปอย่างใจ สถานการณ์ที่คุณกำลังไม่พอใจนะคะ สถานการณ์นี้กำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเดินทางนะคะ แล้วก็การประสบความสำเร็จการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่าง หมอมองเห็นถึงความสุข แล้วก็ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ในพลังงานที่ดีนะคะ มีพลังงานที่นะ เป็นราศีมังกร และก็ราศีกรกฎที่เข้ามานะคะ การมีเสน่ห์นะคะ ความมีเสน่ห์ในตัวตนของคุณเอง แล้วก็ความอดทนเข้มแข็งสามารถชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ การเดินทางไกลกำลังจะเกิดขึ้นหรือคนที่เดินทางไกลจะติดต่อกลับมาหรือว่าเดินทางมาหาคุณอะไรสิ่งนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ Page of Pentacles เดทนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยหยุดนิ่ง ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ใครบางคนที่เราหันหลังแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าจะตัดขาดจากความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้น่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ Temperance มีราศีพิจิก แล้วก็มีราศีธนูเข้ามา Six of Pentacles นะคะ การกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจ การกลับมาเพื่อหาตรงกลางนะคะ การให้และได้รับที่เท่าเทียมนะคะ คล้ายๆเหมือนว่าบุญกุศลที่เราทำไว้ การรอคอยที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความสุขกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าถามว่าใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ คนที่เคยห่างไปหรือคนที่คุณถอยออกมา หรือคนที่อยู่ห่างอยู่ไกลจากคุณ มีพลังงานของคนที่เป็นพ่อม่าย คนที่เป็นแม่ม่ายได้ หรือว่าใครบางคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลหรือสนับสนุน หมายถึงว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน เป็นเพื่อน เป็นหุ้นส่วน เป็น partner เป็น buddy อะไรสิ่งนี้นะคะ อาจจะนะคะกลับเข้ามามีอิทธิพลในพลังงานของคุณ คุณอาจจะห่างหายจากคนคนนี้ไปนานแล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นพลังงานของคนเก่าที่คุณชอบที่คุณรู้สึกและคนคนนั้นก็รู้สึกกับคุณนะคะ แต่คนคนนี้มีพลังงานของความเป็นม่ายนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ทีนี้ความห่างไกลเนี้ยนะคะ ก็คือเขาและคุณเนี่ยจะกลับมาติดต่อสื่อสารจะกลับมาเจอหน้ากันนะคะ มันเป็นการ action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เป็นไปในพลังงานที่ดีที่นำความสุขมาสู่คุณ เอาง่ายๆแหละคนที่คุณรอคอยเช่น ถ้ามีอะไรหนักอกหนักใจไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมานานมากแล้ว คนคนนี้ต้องเคยเกี่ยวข้องกับคุณในอดีต เช่น เคยร่วมงานกันแล้ว เคยเจอกันแล้วนะคะ จะนำความสุขมาก็คือการกลับมาพูดคุย การหวนกลับมาติดต่อสื่อสาร การเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่สิ่งนี้นะคะ ต่อเมื่อคนคนนั้นจบสิ้นความเจ็บปวดบางอย่างในอดีต แม้กระทั่งตัวของคุณเองที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ การกระทำหรือวิบากกรรมต่างๆในอดีตของตัวคุณเองนะคะ จะจบสิ้นไปนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี เอาง่ายๆนะ การจบสิ้นกับบางสิ่งบางอย่าง เช่น คนคนนี้เคยเลิกกับใครบางคนแล้วรอหย่า ก็หย่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะคะ ทีนี้ในพลังงานที่จบแล้วเริ่มต้นใหม่ก็คือคนคนนี้เมื่อก่อนเคยห่างหรือหายหรือนะไม่ได้ติดต่อสื่อสารก็จะกลับมาพูดคุยก็จะกลับมาติดต่อสื่อสาร เขาคิดในมุมมองใหม่ว่าอยากมีความรักครั้งใหม่อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะ passion การกลับมาของเขาคือการรอคอยที่จะเจอหน้าคุณ หมอมองเห็นถึงพลังงานที่นะคะ รอคอยนานมากแล้วที่จะเจอกับคุณเกี่ยวกับงานของเขาและงานของคุณ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่เสร็จสิ้นการรอคอยคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ หมอมองเห็นถึงการได้มีการโทรหาหรือการส่งข้อความหรือเอ่อหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยคุณอยู่ในอนาคต แต่ส่วนใหญ่หมอหมอมองเห็นถึงการกลับมาติดต่อสื่อสารนะเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงาน ถ้ามีงานมาเกี่ยวข้องคุณก็จะได้เจอคนคนนี้ ถ้าไม่ได้มีเรื่องงานที่เกี่ยวข้องคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่โทรหาคุณ นะคะความคือถ้าไม่ได้พูดคุยก็จะกลับมาพูดคุย ถ้าไม่ได้เจอหน้าก็น่าจะกลับมาเจอหน้า บางคนถ้าเกิดบังเอิญต้องมีเรื่องที่บังคับเกี่ยวกับเรื่องงานคุณและคนคนนี้ก็จะกลับมารู้สึกดีต่อกัน หมอมองเห็นถึงพลังงานนี้นะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภทีนี้มันมีพลังงานว่าบางทีความเปลี่ยนแปลงเนี้ยหมายถึงว่านะคะตัวเขาเนี่ยนะคะอยากจะเปิดเผยความรู้สึกหรือกล้าหาญพอที่จะมีความรักครั้งใหม่ หรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ อาจจะไม่ได้เคยมีความรักกับคุณนะคะในอดีต หมายถึงว่าอาจจะยังไม่ได้คบกัน เขาอาจจะเจ็บปวดเสียใจกับความสัมพันธ์ก็เลยกลัวความรักความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้นะคะการโทรหาการพูดคุย การจบเสร็จสิ้นการรอคอย การไม่อยากเจ็บปวดเสียใจแล้ว การหลุดพ้นพันธนาการ หรือในมุมมองของเขาที่อยากจะโทรหาคุณเพื่อส่งข้อความข่าวสาร การกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุน อาจจะกลับมาเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นอะไรที่ดี เป็น partner หุ้นส่วนและในอนาคตไกลๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณสองคน หรือนะคะเขาอาจจะเปิดเผยความรู้สึกให้คุณก็ได้ว่าเขาอยากเจอหน้าคุณ คุณเท่านั้นที่อยากจะทำให้เขามีความรักความสัมพันธ์ในอนาคต มันอาจจะเป็นในระยะไกลๆก็ได้ แต่มันเป็นการโทรกลับมาหากัน หรือการกลับมาเจอหน้ากัน การกลับมาร่วมกันเป็นทีมเดียวกัน สนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในลักษณะที่ดีนะคะ หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นที่กลับเข้ามานะคะ คือคนคนนี้เคยเจอหน้าคุณนานแล้ว ทีนี้ภาพสะท้อนของความเศร้าความเจ็บปวดเสียใจเหมือนว่าตรงนี้มันเป็นบาดแผลขึ้นมาเพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะจบสิ้นกระบวนการนี้ไป คนคนนั้นก็เช่นกันนะคะ ทีนี้สถานการณ์มันบ่งบอกว่าในอนาคตข้างหน้า คนคนนี้จะสนับสนุนคุณ จะเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูล หรือจะเป็นคนที่จับมือแล้วมันจะนำมาซึ่งความรักความสัมพันธ์นะคะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสถานการณ์ครึ่งแรกของเดือนสิงหาคม เหตุการณ์ที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยว่ามันจะจบสิ้นไป แต่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ย้อนกลับมาพูดคุย ย้อนกลับมาเจอหน้า ย้อนกลับมาร่วมงาน แต่ในอนาคตระยะไกลๆ ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวของคุณเองว่าเจ็บปวดเสียใจเรื่องความรักหรือกลัวความรักไหม คนคนนั้นก็เช่นกัน อันนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่กลับมาพูดคุย ที่กลับมาเจอหน้า ที่กลับมาสังสรรค์ แล้วก็ปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยเจอในอดีต และคนคนนั้นเจอในอดีตในชีวิตของเขาเองที่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณนะคะว่า เขาสมควรเดินออกจากความเศร้าเสียใจแล้วเริ่มต้นใหม่ในหัวใจของเขาจริงๆหรือยังนะไม่จำเป็นจะต้องมีความกังวลไม่จำเป็นจะต้องไม่ไว้วางใจไม่จำเป็นจะต้องเอ่อปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกเนี่ยนะไพ่ใบแรกนะ Page of Pentacles นะคนที่นะคะอยู่หลังม่านแล้วก็แหวกม่านเปิดเผยตัวตนออกมาแล้วก็เข้ามานะเพื่อเพื่อแสดงออกความรู้สึกเพื่อให้เพื่อช่วยเหลือเพื่อสนับสนุนว่าเขามีพลังงานความสามารถที่เข้มแข็งแข็งแกร่งที่จะต่อสู้กับความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะราศีพฤษภลัคนาพฤษภครึ่งแรกของเดือนสิงหาคมราศีที่มาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้นะคะหมอมองเห็นถึงราศี เอ่อ ราศีพิจิกนะคะราศีธนูแล้วก็ราศีพฤษภนะคะหมอมองเห็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะเอาละค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะไม่จำเป็นจะต้องตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ ส่วนถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวหรือมีพลังงานที่ใกล้เคียงนะคะก็คือโอนยอดเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็ส่งสลิปมาเราจะพูดคุยเราจะพูดถึงสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้านะคะเราจะดูดวงอนาคตให้ถ้าคุณเสียเงินค่าครูดูดวงส่วนตัวนะคะกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้หรือถ้าคุณสนใจรับสิทธิพิเศษสมัครสมาชิกช่องหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทก็ได้ขึ้นอยู่กับนะความสะดวกหรือการสนับสนุนหมอแจนก็ขอบพระคุณมากๆสิทธิพิเศษก็คือเราจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครเวลาเราอัปโหลดนะคะส่วนใครที่เข้ามาชมคลิปครั้งแรกถ้าคุณคิดว่าพลังงานตรงก็คอมเมนต์ให้คอมเมนต์ฝากไว้ได้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่านะคะถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัวแบบไม่อยากจองคิวนะคะดูดวงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอนยอดแล้วก็กดลิงก์ไลน์เราจะสรุปนะเราจะสรุปเราจะไม่พิมพ์โต้ตอบนะคะคุณไม่ต้องพิมพ์คำถามไว้เราจะสรุปตามไพ่แล้วเราจะพิมพ์ยาวทีเดียวนะคะแล้วก็คุณไปอ่านได้นะคะเอาละค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่นะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ